สวัสดีครับแฟนคลับ Chailek Farm วันนี้ก็มาติดตามดูนะครับ ว่ามะพร้าวที่ แทงจั่นแล้วเริ่มจับลูกนะครับ ว่าลูกโตขนาดไหนนะครับนะครับ และอีกเดือนหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ ลูกเริ่มโตนะครับ นะครับ แสดงว่า จับลูกแน่นอนนะครับ นะครับ นี่จันใหม่นะครับ ก็มีลูก ติด อันแรกนะครับ จันแรกนะครับ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับ ก็พามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับ หญ้ากำลังขึ้นเลย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ นี่นะครับจันแรกที่จับลูกนะครับ ก็ลูกก็ ประมาณ 7-8 ลูกนะครับ โตแน่นอนดูลักษณะแล้วนะครับ สั่งจองได้นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสมรรถนะนะครับ นะครับ จันนี้ก็ จับลูกนะครับ ก็ประมาณ10 กว่าลูกนะครับ อันนี้ก็ ประมาณ10โอเคใช้ได้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเราไม่มีเวลาออกมานะครับ จันต่อไปก็เริ่มจับต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ เดือนที่แล้วเราให้เกลือให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ นะครับ แสดงว่า ได้กินแน่นอนนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับ ใครสนใจก็สั่งจองได้เลยนะครับ จาก สวน Chailek Farm นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้เป็นจันแรกที่เขามานะครับ ดูท่าอาจจะไม่ติดลูกนะครับ แต่มีจับอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับมีปัญหานะครับ มีร่วงนะครับ แต่ผมจัดการได้ทัน แต่ก็ยังกระทบอยู่นะครับ เพราะยอดพับเลยนะครับ ยอดพับลงมานะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งที่ผมบอกว่าแทงจันบ่อยมากนะครับ แต่ไม่ค่อยจับลูกต้นนี้ครับ แต่รอบนี้นะครับ นะครับ จับแน่นอนละกี่ลูก นี่คือ จันแรกที่เขาจับลูกนะครับ แต่จับลูกเดียว นะครับ แต่เขาแทงจันดีครับต้นนี้ ตอนนี้ผมก็เลยให้ปุ๋ยให้อะไรเขาเพิ่มเติมนะครับ แสดงว่าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ให้ปุ๋ยให้เกลือเข้าไปนะครับ นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ พอดี ตอนผมได้พันธุ์มาต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ต้นเล็กนะครับ ก็กำลัง เดินนะครับ นะครับ ต้นนี้นะครับที่บอกว่า ด้วงเจาะนะครับเห็นไหมครับ เกือบเอาไม่ทันนะครับแต่ยังไม่แทงจั่นนะครับตอนนี้ดูต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับ นะครับแต่ว่าโดนด้วงเจาะไปรอบหนึ่งนะครับแต่แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็โอเคนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ แต่ต้นนี้มีปัญหาก็คือมีมดแดงนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีจัดการนะครับมันมีต้นหนึ่งนะครับที่มดแดงเจาะนะครับ จนเสียหายนะครับผมไม่รู้วิธีแก้นะครับ ตอนนี้รู้แล้วอันนี้มดแดงเพิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจัดการนะครับ มดแดงไฟครับอันตรายมากครับ ต้องเอายาฆ่าแมลงผสมกับ ขนมปังนะครับมาโรย ตายยกลังครับสูตรนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับพอดีช่วงนี้ฝนตกมดก็เลยก็ขึ้นต้นไม้ ครับ นี่คือต้นที่โดน หนักที่สุดก็คือมดแดงนะครับ ผมนึกว่าจะตายแล้วแต่ไม่ตายนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะเราหาหลายวิธีว่าจะแก้ปัญหาให้เขาแต่แก้ไม่ได้นะครับ นี่ต้นนี้นะครับก็ ผิดสังเกตนะครับเพราะว่า ต้นนี้อยู่ที่ลุ่มไปนิดหนึ่งนะครับ ฝนตกลมมาแรงเขาต้นเขาเอ็นนะครับ และแทงจั่นออกมาจั่นเดียวหยุดเลย แล้วก็ แดดคงไม่พอถ้าผมจะสังเกต ถ้าแดดไม่พอสาเหตุหนึ่งแล้วก็ อาจจะ น้ำนะครับน้ำ รากอาจจะ เพราะมันอยู่ที่ลุ่มกับเพื่อนนะครับ เนี่ยแทงออกมาจั่นเดียวแล้วไม่เห็นจั่นเดินอีกครับ ปกติแล้วมะพร้าวถ้าเริ่มแทงจั่นเขาจะแทงจั่นต่อเนื่องนะครับ แต่ต้นนี้เห็นออกมาจั่นเดียวหยุดเลยนะครับ แปลกมากนะครับ คง มีปัญหานะครับคงมีปัญหาอาจจะโดนแดดไม่พอ หรือว่ารากน้ำขังตรงรากเขานะครับ เป็นไปได้นะครับ ต้องดูต่อไปนะครับ อันนี้ส่วน นี้ต้นเล็กนะครับปลูกใหม่นะครับยังไม่ถึงปีนะครับตอนนี้ โตเร็วมากนะครับพอได้ปุ๋ย เนี่ยนะครับ ให้ปุ๋ยเขาใหม่นะครับ วันนี้ว่าจะมา ตัดหญ้านะครับ แต่พอดีฝนตกหนักนะครับ รถมาไม่ได้นะครับ ต้องเดินมาก็เลยไม่ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามานะครับ อันนี้มะพร้าวปลูกใหม่นะครับ นะครับเริ่มตรงแล้วตอนแรกเราปลูกเอียงนะครับ ประมาณ40องศาครับตอนนี้เริ่มตรงแล้ว เริ่มเดินแล้วนะครับ นี่มะม่วงนะครับ มีมะม่วงเราปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับ อันนี้ลิ้นจี่ปลูกใหม่ครับ นะครับ นี่ก็ลิ้นจี่นะครับ ปลูกใหม่ยังไม่ได้เอาหญ้าเลยนะครับ ที่ฝนตกหลายวันนะครับ หญ้าเต็มเลย นี่ลิ้นจี่เราปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาหญ้านะครับ ตอนแรกว่าจะมาตัดหญ้าวันนี้นะครับ ฝนตกหนักน้ำหลากรถมาไม่ได้ครับ ก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้นะครับ หญ้าเต็มเลยทีเนี้ย นี่ลิ้นจี่เราปลูกใหม่นะครับ ลิ้นจี่สายพันธุ์อีสานนะครับตัวนี้นะครับ ได้พันธุ์จากนครพนมมานะครับเป็นสายพันธุ์ลูกอีสานนะครับ ปลูกได้นะครับบ้านเรานะครับภาคอีสานนะครับปลูกได้นะครับแต่ว่าต้องดูสายพันธุ์นะครับ อันนี้ กระท้อนนะครับ ปลูกกระท้อนเอาไว้นะครับกระท้อนปลูกง่ายครับผมเคยปลูกแล้ว6 ปี 6 เดือนนี่เริ่มจับลูกครับ ปลูกง่าย นี่ก็มะม่วง นะครับ ก็ฝากแฟนคลับนะครับติดตามนะครับกิจกรรมของเรามีเยอะครับ เพราะว่าของเราทำสวนผสมผสาน อันนี้เป็นลิ้นจี่ลูกอีสานเหมือนกันครับ เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ อันนี้ปลูกใหม่นะครับ นะครับ กำลังเขียวนะครับได้ฝนแล้วนะครับ ลิ้นจี่ลูกอีสานของเรา นะครับ อันนี้รุ่นแรกครับ เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ได้ปีแล้วครับ โควิดรุ่นแรกตัวนี้นะครับ แตกยอดดีมากเลยต้นนี้นะครับ แข็งแรง นะครับ โอ้โหหญ้าเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวต้องมาเอาหญ้าละครับ อันนี้มะยงชิดนะครับเพิ่งปลูกไปนะครับ นะครับ ลิ้นจี่ปลูกใหม่นะครับ ก็ฝาก แฟนคลับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เรามีต้นไม้หลายชนิดนะครับ ที่ปลูกผสมผสานเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ว่า จะได้ผลไหมนะครับ ปลูกภาคอีสานของเรานะครับ เพื่อบางชนิดที่ บางคนคิดว่ามันปลูกไม่ได้ก็เขาบอกว่าปลูกได้นะครับผมว่าปองปลูกก็ใช้ได้นะครับ ปลูกขึ้นนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ปลูกใหม่นะครับ หญ้าเริ่มขึ้นนะครับ ยังไม่มีเวลาครับพอดีฝนตกต่อเนื่อง ครับ นะครับ ลิ้นจี่ของเรานะครับ เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ น้ำขังไปนิดนึง นะครับ อันนี้มะยงชิด นะครับกำลังขึ้นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวปีอะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะ พามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะนะครับ ตัดแต่งกิ่งน้อยหน่านะครับ อยู่ข้างบนนะครับ น้อยหน่าเราปลูกไว้ พอตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ อายุครบ1 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ